สวัสดีคับสวัสดีคับนี่ค่ะหนอนอหนังสือของเราครับผมวันนี้ก็มาทั้งอินปินโตนะครับผมก็มาร่วมกับงานแถลงข่าวของเขานะครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันครบรอบ2ปีของเขานะครับผมก็ก็หวังว่าคนไทยจะเวลาอ่านหนังสือก็ปากเป็นโตด้วยนะครับอุ้ยรู้สึกตื่นเต้นมากเลยการมาคาับี่พบว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยได้แชร์ด้านนี้ของเราเท่าไหร่ับผมคือ เป็นคนชอบอ่านหนังสือนิยายครับนวนิยายก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่จะได้มาพูดถึงตรงนี้ของเราเป็นประเภทอะไรยังไงนิยายของเราอุ้ยประเภทอ่านหลายประเภทมากเลยครับผมแต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวจะชอบพวกที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับพวกเขาเขาเรียกว่าอะไรอะพวกเทพเจ้าพวกอะไรที่มันเป็นพวก ย้อนยุคหน่อยอะครับผมพวกวรรณคดีกีพวกโรมันหรืออะไรที่เป็นแฟนตาซีอันนี้ชอบครับมีเล่มโปรดมีเล่มโปรดเหรอครับผมคือจะชอบแนวที่เป็นชองพวกแฮร์รี่พอตเตอร์เพอร์ซี่แจ็กสันเนี่ยแหละครับผมถ้าเล่มโปรดในใจก็จะเป็นเรื่องเอลกอนครับเมื่อกี้บอกว่ามีลหนังสือเต็มมือถือเลยครับผมใช่ตอนอยู่โรงเรียนจะมีเต็มมือถือเลยครับผมครับ จะเรียกว่าเป็นสายดองแบบสายดองไฟดิจิตอลแล้วกันเพราะว่าพอมันเป็นหนังสือที่มันเป็นตัวเล่มหรือเป็นตัวฟิสิเคิลเนี่ยผมจะไม่ค่อยดองเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับว่าพอมันเป็นเล่มมันจะกดดันให้เราเหมือนกับอ่านเนาะเวลาผมเข้าบ้านไปหรือว่าเปิดประตูห้องไปเราจะเห็นมันแล้วเราก็แบบเออเล่มนี้ยังไม่อ่านเนาะแต่ว่าพอมันเป็นไฟเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันถูกเก็บอยู่ในโทรศัพท์แล้วมันง่ายต่อการโหลดมันง่ายต่อการ มีมากกว่าการไปซื้อหนังสือมากๆเลยดังนั้นผมรู้สึกว่าในเครื่องเนี่ยมันจะถูกเก็บดองไว้เยอะครับเรื่องล่าสุดราสุดที่โหลดมาครับผมเรื่องล่าสุดที่โหลดมาเอ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนครับผมเป็นของเป็นภาษาอังกฤษครับเป็นชื่อว่า a little book about investing หรือชื่อประมาณนี้ครับจำไม่ค่อยได้ร0 0ยเปอร์เซ อ่านไป50หน้าแล้วก็ดองไว้อยู่ครับการองคการอ่านหนังสือออนไลน์ครับเอาจริงๆผมรู้สึกว่าสำหรับผมเองมันไม่ต่างกันเลยครับไม่ว่าจะอ่านหนังสือออนไลน์หรือว่าจะอ่านเป็นตัวเล่มแต่ผมรู้สึกว่ามันแล้วแต่คนเลยครับแล้วแต่คนชอบเลยแล้วก็ไม่ได้มีสิ่งที่ถูกไม่ได้มีสิ่งที่ผิดครับเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราได้ก็คือได้อ่านหนังสือเหมือนกันแล้วก็ได้อ่านข้อความเดียวกันไม่ว่าจะอยู่ในกระดาษหรือว่าอยู่ในตัวโทรศัพท์เองครับผม ถ้าไม่ค่อยได้อ่านหนังสือหรอกครับผมผมรู้สึกว่าการก้าวเข้าไปการอ่านหนังสือที่ง่ายที่สุดคือพวกหนังสือการ์ตูนนะเพราะมันจะมีความกึ่งระหว่างการดูทีวีการดูซีรีส์กับการอ่านหนังสือมันจะอยู่กึ่งกลางดังนั้นสําหรับใครที่รู้สึกว่าอุ๊ยหนังสือบางครั้งมันน่ากลัวเนาะเราเปิดไปเจอหน้าแรกมันเป็นมันเป็นต้นหนังสือประมาณแบบร้อยกว่าหน้าอย่างเงี้ยผมว่าหนังสือการ์ตูนเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็เป็นตัวเริ่มที่ง่ายครับผมโดยเฉพาะเด็กครับครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมถ้านึกถึงหนังสือหรือการอ่านหนังสือนะครับก็นึกถึงปิ่นโตด้วยนะครับผมก็สามารถไปโหลดแล้วไปหาอ่านกันได้นะครับครับ ครับผมก็ตอนนี้กำลังจะมี VR Asia ทัวร์นะครับผมก็มีประเทศไทยเป็นที่แรกครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปตามเมืองต่างๆนะครับผมหลังจากนี้ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามดูว่าลิสต์ต่อจากนี้ว่าจะไปที่ไหนบ้างมีประกาศออกมาแล้วเบื้องต้นว่าจะไปที่ไหนกันบ้างครับผมแต่ว่ายังไม่หยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับที่ไทยน้ำตาท่วมอนะ่นั <laughs> ใช่ที่ไทยก็มีอารมณ์กันเยอะครับผมเพราะต้องบอกว่า1เป็นที่แรกแล้วกเ็เหมือน เป็นจุดเริ่มต้นของปลายทางของ VR ดังนั้นผมเลยรู้สึกว่าทั้งตัวเองและทุกๆคนที่อยู่ร่วมกับโปรเจกต์นี้มาตอนนี้ก็เกือบปีแล้วมีความรู้สึกที่อินกับเรื่องนี้มากแล้วก็ขอบคุณแล้วก็รักทุกคนมากๆครับที่คอยสปอร์ตเรื่องนี้สำหรับที่ประเทศอื่นความรู้สึกในโซ่ ก็แน่นอนครับมีความแตกต่างกันครับผมเพราะว่าด้วยความที่ว่าไทยมันเป็นที่ที่เราอยู่เนาะก็เราจะสามารถมีเวลาเตรียมตัวแล้วก็มีเวลาทําโชว์ได้มากกว่าที่อื่นแต่ว่าก็จะพยายามเอาประสบการณ์ VR Fancon ไปไว้ในทุกที่ในเอเชียทัวร์ครับผม,รรม,มครับผมตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าเตรีย <c oughs> มโปรเจกต์ ต่างๆอยู่ครับผมก็นอกจากซัมเมอร์ไนท์ที่ออนอยู่นะตอนนี้ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่กำลังเตรียมอยู่แล้วก็รอเปิดเผยให้แฟนๆดูกันภายในปลายปีนี้แล้วก็ปีหน้านครับผม,รม,มครับผม,มครับผม,มก็กระแสะตอบรับดีมากครับแบบดีเกินคาดเลยคือแบบตอนแรกไม่คิดว่าจะมีคนชอบกันเยอะขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ซัพพอร์ตครับ ครับผมพูดได้ถึงไหนก็ว่าก็คำคำว่าเป็นลับก็ก็เป็นลับครับก็พูดได้แค่ว่าทุกโปรเจกต์ก็ถูกเลื่อนมาเรื่อยๆครับผมก็พูดพูดได้แค่นี้จริงๆคืออยากจะพูดใจจะขาดพูดั้งเกิดต้นปีแล้วแต่ว่าก็ถูกเลื่อนมาเรื่อยๆก็เลยยังไม่มีโอกาสได้พูดอย่างเต็มปากสักทีครับผมใครถูก่อนชนะฮะอ อาจจะชนะแต่ผมน่าจะเป็นผู้แพ้ในชั้นศาลครับเออเออแบบุกาบ่อยเียเริ่มกดดันบ้างอยงเพราะว่าแบบคาดหวังมากเลยตอนนี้คือผมรู้สึกว่าน่าจะผิดที่ผมเองที่ดันไปพูดก่อนนะผมว่ามีโปรเจกต์ขึ้นมาอีกครับผมตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนู่นเลยก็คิดไปคิดมาถ้ารู้ว่าจะเป็นอย่างนี้ไม่พูดดีกว่าแต่ว่าวินบอกว่าใครตายก่อนงานนีอันเดียวนะแยกกันตายก่อนปะ ต่ที่พวกเราหมดไม่ได้เกี่ยวอะไรเยอะนิดด้วยใช้ยืดยาทำอะไรต้องไม่แล้วด้วยรู้ตัวหรือยังครับก็ผมว่าสกาเล็ตมันก็ไม่ได้รับแล้วแต่มันมีรับกว่านั้นเหรอไม่รู้ครับไม่มีครับก็คือสกาเล็ตก็กำลังเขาเรียกว่าอยู่ในโปรเซสของ เริ่มจะเข้าสู่ช่วงไฟแนลของพีโปรดักชั่นแล้วครับผมพวกผมก็เริ่มมีล็อกคิวแล้วกาลังจะเวิร์กช็อปกำลังจะเริ่มฝึกทักษะต่างๆที่ต้องใช้ในสกา r เลทฮารแล้วครับผมโอ้เพียบเลยครับผมคืออด้วยความที่มันก็พูดได้แหละพอพสการเล็ทมันเป็นเออมันเป็นไม่ไม่แบถือว่า มันก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเรียนพอสกอเล็ตมันเป็นเอ่อฮิสตอริเคลิลเนาะมันก็จะมีเรื่องแบบการใช้ภาษาเอ่อเรื่องการขี่มา้าการต่อสู้ที่กำลังจะเริ่มเรียนกันครับผมก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงเพราะว่านี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าทั้ง7คนก็ไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้กันมากอ่อนก็น่าตื่นเต้นอยู่ครับผม อ๋อของผมจะมีเรื่องการขี่มาครับที่เคยครับผมแต่ว่าสกิลอื่นๆไม่เคยเลยครับแล้วก็ดูบอกตรงๆว่าบอกตรงๆว่าเนี่ยเนี่ยผมเริ่มโลกกันเนี่ยกลัวจะหลุดแต่ต้องบอกตรงๆว่าคือแบบตื่นเต้นมากๆแล้วก็กลัวว่าเราจะทําออกมาไม่ดีแต่จะทําออกมาให้ดีที่สุดครับ ส่วนในส่วนนี้มีเรียนครับมีฝึกครับผมแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มครับกำลังจะครับผมบบเพราะว่านอกจากโปรเจก t นี้ก็ยังมีไ,ไม่ใช่คือเ <laughs> <laughs> นี่ยโลกก็เนี่ย <laughs> <laughs> ไม่คือ <im ple> <im ple> มันเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะพอมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้มันจะต้องใช้เวลาการเตรียมการเยอะอยู่ครับผมคือตอนนี้มันไม่ใช่แค่ฝ่ายเราคือมันคือทุกฝ่ายที่ พยายามเตรียมโปรเจกต์นี้กันอย่างเต็มที่ครับผมแชร์คิวเรียบร้อยแล้วเนาะไอ้นะครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย,ลย<ด>แล้วที่เราจะเห็นดูณมีตแบอะไรยังไ,ไงไหมโอ้ยยังไม่คิดไกลขนาดนั้นเลยครับ <laughs> ยังไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นเลยครับผม<ช>แต่ว่าก็<ห>เดี๋ยวต้องปรึกษากับทีมทางนู้นอีกทีครับผม วิ้ยตอนนี้คนผมสั้นเยอะแล้วว่าเหมือนแข่งกันตัดผมสั้นเลยอ่ะผมแปลกเนี่ยดีกว่าไปผมยาวดีกว่าสายแฟชั่น,นของเราี่แบบมาจากอิตาลีด้วยเนาะอะย์นะครับผมแฟชั่นที่อิตาลีมาใช่มอ๋อไปไปแฟนมีครับผมใช่ครับแฟชั่นมาจากฝรั่งเศสอ๋อแฟนมีอิตาลีครับครับผมก็เป็นครั้งแรกกับการไปแฟนมีที่ยุโรปครับตื่นเต้นมากๆเลยก็ กใจมากคือเรารู้อยู่ว่าพอมีแฟนเบสอยู่ที่ยุโรปแต่ก็ไม่เคยคิดแล้วไม่เคยคาดหวังเลยว่ามันจะเยอะขนาดนี้ก็แบบตอนไปรู้สึกว่าแบบใจฟูมากๆเลยแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมที่คอยสป,ปอร์ตแล้วก็คอยรักกันครับทุกคนที่เขาไปยุโรปเขามีแฟชั่นริมระเบียกันเลยเอ๊ะท,ทำไมเรายัางไม่มีเซ็ตนั้นออกมาถ้าเราทำเหมือนทุกคน<ม>เราจะไม่ออริจินอลครับแปลว่าจะมีโซนเดือด ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่คิดครับถ่ายเก็บเอาไว้เปล่าไอนะครับผมไม่ได้ถ่ายครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราทําแบบนั้นเดี๋ยวมันจะถูกเปรียบเทียบกับคนอื่นเราไม่อยากเป็นคนที่ถูกเปรียบเทียบครับเราต้องเป็นต้นฉบับครับเหมือนปีนีตั้งใจจะใช้ชีวิตไม่ตามกระแสใช่อ้าแน่นอนสิครับผมเนี่ยช่วงนี้ทุกคนเขาแข่งกันตัดผมสั้นเราไว้ผมยาวทุกคนถ่ายริมระเบียง เดี๋ยวเราค่อยหาว่าเราถ่ายที่ไหนดีเอาแล้วกัคาดหวังแล้วนะไม่รู้เหมือนกันครับอยากคาดหวังเลยผมยังไม่ได้คิดถ้าอยากปแฟนโซนู้นเขาเป็นไงบ้างกับเราโควิดเขาน้ารักอะไรขนาดนี้วุ้ยน่ารักมากมากเลยครับผมแล้วก็รู้สึกว่าคือวัฒนธรรมด้วยความที่วัฒนธรรมมันต่างกันมากเราได้เห็นการเป็นแฟนคลับในหลายๆมุมมากๆเลยยิ่งโดยเฉพาะ พวกมีเอเชียทัวร์มีแฟนมี <laughs> ที่เราเคยไปต่างประเทศต่างๆเรารู้สึกว่าเหมือนเราได้เปิดโลกของเรามากๆเลยจากที่เคยอยู่ในวงการแค่วงการบันเทิงไทยตอนนี้เรารู้สึกว่าเราได้ไปเจอกับคนทั่วโลกคนรอบโลกจริงๆแล้วเราได้เจอกับอะไรหลายๆอย่างที่มันทําให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตและเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานเยอะมากครับแบบนี้แบบฝักแฟนยุโรปอีกประเทศไหมหรือยังไงคะโออันนี้ก็ไม่ทราบเลยครับผมก็ <c oughs> <c oughs> ต้องเป็นทางค่ายเลยเนี่ยแหละครับผมคัมบผมครับผมตอนนี้ก็มีรักก็คือรักนะครับเพลงประกอบซีรีส์เรื่องซามูไรความลับในคืนฤดูร้อนนะครับผมก็มผม <c oughs> ส่วนตัวชอบมากก็ฝากไปฟางด้วยนะครับผมลแล้วแล้วไหนอชอบมากยังไงครับผมคือผมรู้สึกว่าเพลงที่เป็นซาวแบบนี้แนวแบบนี้ไม่ค่อย ได้ยินในเมืองไทยเท่าไหร่ครับผมโดยเฉพาะเพลงนี้เนี่ยถูกอินสปายมาจากเพลงของญี่ปุ่นพวกโอเปินิ่งของพวกซีรีส์ญี่ปุ่นของการ์ตูนญี่ปุ่นดังนั้นผมว่ามันเป็นอีกอัตลบหนึ่งที่คนฟังที่เป็นคนฟังเพลงไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันก็ฝากกันด้วยนะครับผมที่ YouTube GMM TV Record และ้วก็ทาง s t r e m m n n ทุกแพลตฟอร์ครับโอ้ตอนนี้ก็ดีมากๆเลยครับผมก็ ขอบคุณทุกคนเหมือนกันจริงๆที่เข้ามาฟังกันนะครับผมแล้วก็ใครที่ไม่รู้จักก็ฝากไปฟังด้ครับคับเรื่องนี้มันมีความตื่นเต้นเปล่กับการเล่นสมมติว่าแบบมันจะแตกต่างกันครับาในเร่อนบางครับครับผม <c oughs> ก็ตื่นเต้นมากๆครับผมแล้วก็รอรับออรอรับเขาเรียกว่าอะไรครับรอรับฟีดแบ็ทุกอย่างเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เพิ่งผ่านไป3ตอนนะ <c oughs> ผมก็ยังคอยติดตามแล้วรอดูอยู่ว่า4-5-6คนจะรู้สึกยังไงกันบ้าง โอ้แนว,แนวเพลงที่อยากทําอื่นๆเหรอครับผมโอ้จริงๆแล้วอยากทําเยอะมากๆเลยครับผมถ้ามีโอกาสที่จะได้ทำก็ก็อยากจะทําครับยังรอโอกาสนั้นอยู่ครับผม ครับผมตอนนี้ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ VR คือเรารักกันเพิ่งจบไปนะครับผมสามารถดูย้อนได้ทั้งไอชียนะครับแล้วก็ขอฝากซีรีส์ด้วยนะครับผมซามเมอร์ในความลับในคืนฤดูร้อนนะครับผมสามารถดูได้แล้วตอนนี้นะครับทุกวันจันทร์เวลา2องทุ่มครึ่งนะครับทางชีมเอ็มยีครับผมแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางวิวครับผมเอาขอบคุณครับ